ไม่ทุกข์อีกเลยถ้าเข้าใจเรื่องนี้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยกลางคนนะชื่อคุณสมิธ คุณสมิธเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายส่งแอร์ในกรุงเทพ ได้รับโทรศัพท์ตอนประมาณบ่ายโมงวันศุกร์นะครับปลายสายแจ้งว่าขอจองแอร์ขนาดนี้ บี ที ยู นะครับรวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว เพื่อติดตั้งในสำนักงานใหม่คุณสมิธหยิบเครื่องคิดเลขมาอย่างรวดเร็วเลยคำนวณเสร็จพร้อมส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยเพราะว่าสั่งเยอะก็ราคารวมกันก็ประมาณ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ปลายสายฟังเสร็จปุ๊บโอเคราคาดีก็ตกลงแล้วเดี๋ยววันจันทร์จะเข้าไปทำสัญญา หลังจากวางโทรศัพท์โอ้โหคุณสมิธนี่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันเลยลูกทำแก้วน้ำตกแตกก็ไม่โกรธภรรยาบ่นเรื่องข้างบ้านเอาขยะมาทิ้งกลิ่นเหม็นทั้งซอยก็ไม่หงุดหงิดอะไรซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้คุณสมิธจะแบบโอ้โหหงุดหงิดใจได้ง่ายมากเลยก่อนปิดร้านประมาณสองทุ่มก็กำลังจะเตรียมปิดร้านและก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคุณสมิธไปรับปลายสายบอกว่าขอยกเลิกแอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวที่สั่งไว้ตอนบ่ายโมงหลังจากวางโทรศัพท์คุณสมิธก็ไม่ยิ้มอีกเลยสามวันแล้วก็หงุดหงิดกับทุกเรื่องอ่ะง่ายมากเลยจากเรื่องนี้เราสังเกตเห็นว่าคุณสมิธเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองแบบตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใครนะครับข้อที่หนึ่งคุณสมิธยังไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่เพียงบาทเดียวแต่สิ่งที่ทำให้คุณสมิธมีความสุขคือความคาดหวังว่าจะได้รับโปรเจกต์นี้แอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวความคาดหวังทำให้คุณสมิธรู้สึกมีความสุขข้อที่สองคือคุณสมิธยังไม่ได้จองออเดอร์นี้กับโรงงานผลิตแอร์เลยคุณสมิธยังไม่ได้เสียเงินเลยอย่างมากก็เสียค่าโทรศัพท์อย่างเดียวกันสมมุติเป็นโทรศัพท์ที่อาจจะต้องเสียอ่ะบาทหนึ่งสองบาทนู่นนี่ครับค่าติดต่อนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้เสียอะไรเลยอ่ะแต่คุณสมิธรู้สึกทุกข์ใจเพราะอะไรครับเพราะความผิดหวังดังนั้นทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วความสุขเกิดจากการปรุงแต่งทุกคนรู้ทุกๆศาสนาใหญ่ๆบนโลกใบนี้ก็สอนคล้ายๆกันว่าความสุขเกิดจากการปรุงแต่งความทุกข์ก็เกิดจากการปรุงแต่งเหมือนกันดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจเรื่องนี้ลองจินตนาการได้ง่ายครับถ้าใครไม่อยากทุกข์อีกเลยนะครับให้ทำสิ่งนี้ครับแค่ลองจินตนาการเฉยๆว่าถ้าอีกสิบปีข้างหน้าเรามีรายได้มากขึ้นสิบเท่าชีวิตจะเป็นอย่างไรนะลองจินตนาการว่าถ้าเรามีสามีหรือภรรยาที่ดีที่รักเรารักครอบครัวขยันทำงานเราจะมีความสุขขนาดไหนนะถ้าเราได้มีโอกาสไปเที่ยวปีละหนึ่งครั้งสองครั้งในประเทศที่เราอยากไปแล้วเราจินตนาการแค่นี้เราก็จะรู้สึกมีความสุขขนาดไหนนะเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วแค่เรารู้สึกจินตนาการแค่จินตนาการไปล่วงหน้าสิบปีแล้วถามว่าอีกสิบปีข้างหน้าถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นจริงไม่เป็นไปตามฝันคุณเสียอะไรไหมครับไม่ได้เสียอะไรแต่การจินตนาการเป็นการปรุงแต่งจิตใต้สำนึกและจิตสำนึกอย่างตั้งใจ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วความสุขอ่ะคุณสร้างได้ครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องดูปัจจุบันเพราะบางคนอาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยมันต้องดูจากปัจจุบันไหมผมบอกว่าปัจจุบันวินาทีนี้อีกวินาทีถัดไปปัจจุบันจะกลายเป็นอดีตครับเป็นไปไม่ได้ที่เราจะนึกถึงอดีตแล้วมีความสุขในอนาคตน้อยมากครับวิธีการเดียวที่ทำให้เรามีความสุขได้ตลอดกาลแล้วก็ไม่ทุกข์อีกเลยคือการฝันหรือคาดหวังในอนาคตอย่างมีความสุขครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วความสุขหรือความทุกข์เกิดจากการที่คุณจินตนาการขึ้นมาเองทั้งนั้นหรือคุณตอบสนองต่อเหตุการณ์บางอย่างนะครับอยากมีความสุขจงคิดแต่เรื่องที่มีความสุขในอีกสิบปีข้างหน้าครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้เราเจอกันนะครับใน YouTube Facebook ที่ชื่อเดียวกันนะครับหมอทีม Dr.Team หรือพิมพ์คำว่า วาย ที ตัว Y แล้วก็ตัว T ไว้ก็ได้ครับแล้วทีมงานผมจะส่งลิงก์ให้นะครับแล้วก็คุณก็กดลิงก์นี้เข้าไปดูว่าผมพูดเรื่องสุขภาพพูดเรื่องการพัฒนาชีวิตพูดเรื่องความสุขไว้อย่างไรบ้างครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ